ตำลึงกับพดด้วงมานี่ อ่ะ ใครจะไปเอาขวดน้ำให้พ่อนะพ่อจะเหวี่ยงขวดน้ำไปตรงนู้นไปเก็บขวดน้ำมาให้พ่อนะตำลึงโอเคไหมพดด้วงโอเคไหมอ่ะดูเตรียมตัว เตรียมตัว ไป ไปเลย ลงไปเอาเลยโอ้ยบัวฉันพังหมดแล้วไป อากาศมันร้อนไป ไปเอามา ตำลึงถึงก่อนแล้วพดด้วงทำไง เก่งมากมาเอากลับมา เอากลับมาให้พ่อ มันจมน้ำนะ พดด้วงอย่าไปแย่งน้อง เอากลับมา มา เอามาทางนี้มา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 มันเหนื่อยแล้วกลับมาพดด้วงมาพดด้วงมา พดด้วงอย่าไปทำน้องมา มันจะจมน้ำมาลูกมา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 เร็วมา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 มามามาเก่งมาก พดด้วงอย่าทำน้อง แน่ จมน้ำลงไปแล้ว มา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 ขึ้นฝั่งก่อนมาขึ้นฝั่งก่อนเดี๋ยวรอรอบใหม่เร็วมา มารอรอบใหม่รอรอบใหม่มาเลยมาเลยเก่งทั้งสองคนแหละมา เก่งทั้งสองคนเก่งทั้งสองคนมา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 เร็วเร็วมาเร็วมาตำลึงมาเร็วเร็วเก่งมากพดด้วงมา พดด้วงมา พดด้วงมาเร็ว มาขึ้นมาไม่ทำกัน ขึ้นมาตำลึงมาตำลึงเอามาให้พ่อ ตำลึงเอามาให้พ่อ ตำลึงเอามาให้พ่อ อ่าอ่าไม่ให้อ่าตำลึงเอาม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 าเอาขึ้นมาขึ้นมา เอามามามาเอาขึ้นมาพดด้วงเอาขึ้นมาพดด้วงเอาขวดน้ำมา เก่งมากเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมากพดด้วงเอาขึ้นมาลูกเก่งมากลูกเก่งมากพ่อเดี๋ยวพ่อจะไปถ่ายคลิปต่อพ่อ พอแล้วเก่งมากลูกเก่งมากพอ พอเอาไทเกอร์ยืนมอง ไทเกอร์ยืนมอง ไทเกอร์ยืนมอง มา พดด้วงขึ้นมา เก่งมากเก่งทั้งสองคนเลยพอแล้วลูกไม่เอาไม่เอาพอมันจะนี่มันจะจมน้ำขึ้นมาลูกอ่าตำลึงเก่งมากมา โอ้ยตำลึงเก่งมากเลยตำลึงเก่งที่สุดเลยตำลึงเก่งที่สุดเลย ตำลึงเก่งที่สุดพอแล้วขึ้นมาไปเล่นโคลนมาแล้วอันนี้เป็นกุศโลบายให้หมาอาบน้ำครับเขาเล่นโคลนแล้วเขาไปเล่นต่อ สะบัดรดน้ำต้นไม้ไปในตัวนะฮะ อันอยู่บ้านไร่ปลายนาของเรา ตกเย็น ชุบชุบ เงินตราอันนี้เงินตราอันนี้ไทเกอร์เราเลี้ยงหมาทั้งหมดสิบห้าตัวนะฮะ เลี้ยงหมาทั้งหมดสิบห้าตัว นี่นี่เลยนี่เลย อันนี้ชื่อน้องตำลึงน้องพดด้วงหกเดือนนะฮะ เป็นโกลเด้น อันนี้เอื้องผึ้งสวยมากดูสิฮะเอื้องผึ้งสวยมาก คุณจิ๋วก็สวยมาก แม่นี่กันอีรดน้ำต้นไม้อยู่ ต้องรดน้ำต้นไม้กัน ชีวิตบ้านไร่ปลายนาค่ะอันนี้น้องพดด้วงอันนี้น้องเงินตาสุนัขพันธุ์บางแก้วที่ไม่กัดเลยค่ะ ไม่กัดเลย เดี๋ยวลาไปก่อนนะฮะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับฝากกดคนละไลค์ให้น้อง ตำลึงกับน้องพดด้วงด้วยนะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องตำลึงกับน้องพดด้วงด้วยนะคะ โอเคค่ะเราไปแล้วไปพร้อมภาพบรรยากาศสวยๆดอกกล้วยไม้ของเรานะ ไปพร้อมบรรยากาศสวยๆของดอกกล้วยไม้ของเราเลยสวัสดีครับ